สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า พาดวนจ้า
ค่ะ
มาจากโครงการฟื้นฟูจากคาบสมุทรสถิงพระ
ค่ะ
แล้วก็มาจากครัวใบโหนดจ้า
ค่ะ
ของอำเภอสิงหนคร
ค่ะทำอะไรกันเอ่ยเนี่ยครัวใบโหนดมีอะไรบ้างเอ่ยเนี่ย
เออครัวใบโหนดก็มีข้าวยำ น้ำปูดูปักใต้
ค่ะ
แล้วก็มี อ่ายำมะม่วงพิมเสน
ค่ะ
แล้วก็มี อ่าน้ำตาลแว่นน้ำตาลผงค่ะ
อ๋ออันนี้แค่ตัวอย่างใช่ไหมคะ
แค่ตัวอย่างค่ะ
แล้ว แล้วร้านที่
วันหลังก็มีอีก
ค่ะแล้วร้านที่จะเปิดที่ที่สิงหนครเนี่ยจะเปิดเมื่อไหร่อะคะ
ยังยังยังไม่กำหนดค่ะ
ค่ะ
ยังไม่กำหนดวัน
อ๋อแล้วเราเมื่อสัก
แต่แต่เร็วๆนี้ค่ะ
เดือนไหน ค่ะ
ค่ะ
ก็ที่ร้านก็จะมีอาหารกินเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ
อ่าทางร้านจะมีอาหารเยอะค่ะ ก็จะมีผักพื้นบ้าน ผักสมุนไพรเกี่ยวกับ อ่าอยากอนุรักษ์ไว้ไว้กับคนรุ่นหลังนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเราจะไปกินนี่เชิญชวนพวกเราอย่างไงดี
อ่าเชิญชวนทุกท่านไปชิมอ่าฝีมือของครัวใบโหนดได้นะคะ ที่อ่า ไปสั่งอะไรก็ได้ที่เป็นผักสมุนไพรทางพื้นบ้านอ่ะผักพื้นบ้านกัน
มีหมดนะคะ
เราต้อง ก็พยายามอยากจะเก็บไว้ให้หมด เก็บไปได้มากที่สุดเลยค่ะ ไว้ลูกหลานต่อไปในวันข้างหน้า คนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะอยาก อยากอะไร ก็ไม่ใช่ slow food เดี๋ยวนี้นี่อยากอยากให้มีเป็น slow food ช้าๆค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปที่เป็นเป็นส่วนย่อยของ เอามาโชว์ให้ชิมกันนะคะ
ของเท่าไหร่คะเนี่ย สามสิบค่ะ
อันนี้อะไรนะคะ
อันนี้ยำมะม่วงค่ะ
ค่ะมะม่วงอะไรเอ่ย
แล้วนี่ก็ขนมเดือนสิบ
อ๋อ แล้วอันนั้นข้าวยำนะคะ
อันนี้ข้าวย
พริกก็ใส่ได้ พริกก็ใส่หมด
จะเผ็ด
เอาแล้วอันนี้อันนี้ไม่ใส่
อันนี้ขายต่างแยกขายต่างหาก
อ๋อเหรออันนี้อันนี้คืออะไร
ค่ะ
นะ
อันนี้ยำมะม่วง
อ๋อไม่ได้ใส่หมดอ้าวผมนึกว่าใส่ด้วย
ไอ้นี่ใส่แล้วใส่ต้มมะขาม